สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายก็จะชวนทุกคนมาขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ซึ่งเชื้อเหล่านี้นะคะก็เป็นเชื้อที่ต่ายได้เคยทำไว้แล้วนะคะ จนแดงแล้วนะทุกคนเนี่ยค่ะ สีสวยมากค่ะ สีแดงอมม่วงนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีสีเข้มแบบนี้นะ จริงๆมีอีกหลายขวดเลยค่ะ ทุกคนช่วงนี้ก็มีคนขอติดต่อนะคะ ติดต่อเข้ามาขอซื้อนะคะ จากต่ายไปหลายคนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยได้เริ่มต้นลองทำแล้วก็ยังไม่แดงสักทีนะคะ ลองมาหลายรอบแล้วก็ยังไม่แดงเนาะเขาก็เลยขอซื้อหัวเชื้อไปนะคะ แต่ละขวดเนี่ยก็คือสามารถนำไปขยายเชื้อต่อได้เลยนะคะ วันนี้ต่ายก็เลยจะ เอ่อมาสาธิตวิธีการขยายเชื้อแล้วกันค่ะ จากหลายๆคนนะคะที่ได้จุลินทรีย์จากต่ายไปนะคะ ว่าวิธีการที่จะนำไปขยายเชื้อต่อนั้นทำยังไงนะอ่ะต่ายก็ได้เตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ วัตถุดิบนะที่เราจะใช้ในวันนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ ก็มีไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำปลาค่ะ จะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ทุกคน แต่ต้องบอกก่อนค่ะว่าถ้าใครไม่มีผงชูรสนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เหลือสามอย่างนี้ได้เลย น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ไข่นะคะ และสำหรับใครที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ ก็เอาน้ำตาลออกได้เลยนะ ก็เหลือสามอย่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับการขยายหัวเชื้อนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการเริ่มต้นทำหัวเชื้อด้วยตัวเองนะ สามารถใช้ของง่ายๆเหล่านี้เลยค่ะ ทุกคนไม่ใช้อะไรยุ่งยากเลยนะคะ และบางคนบอกว่า เอ๊ะ เราจะใช้ทั้งน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ใช้ทั้งผงชูรสด้วยได้ไหมนะคะ ก็เช่น เอ่อ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นไข่นะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ตอกลงไปเลย พร้อมกับบี้เปลือกไข่ค่ะ อ่า บี้เปลือกไข่ลงไปเลยนะคะ อัตราส่วนทุกอย่างนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลา หนึ่งช้อน นี่ค่ะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ ใช้น้ำปลาหนึ่งช้อนนะ อาจจะมีเกินบ้างนะคะ ไม่ครบหนึ่งช้อนเป๊ะๆบ้างนะคะ ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ นี่ อ่า ใส่ไปเลย กะปริมาณเอาเนาะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ เป็นกรดอะมิโนนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะ นี่ หนึ่งช้อนค่ะ ปนไปเลย ใช้ทั้งสองอย่างได้เลยนะคะ ทั้งน้ำตาลทราย ทั้งผงชูรส หรือว่าเหมือนที่ต่ายบอกไปนะคะ ว่าถ้าใครไม่มี มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ตีส่วนผสมของเราให้ละเอียดค่ะ ขั้นตอนการตีส่วนผสมเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ทุกคนบางคนก็คือตีแค่นี้นะคะ แล้วก็เอาไปเอ่อเอาไปทำเลยนะคะ แบบนี้ไม่ได้ค่ะ บางคนก็จะเห็นผลช้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องละเอียดนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เม็ดน้ำตาลผงชูรสต่างๆนะคะ จะต้องละลายเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะคะ เนี่ยขั้นตอนนี้เนี่ยต่ายจะใช้เวลาในการคนทุกอย่างค่อนข้างนานค่ะ น่าจะประมาณ ห้า นาทีเราตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะต่ายก็ได้ตีส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เข้ากันนะจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ ละเอียดเลยนะคะ ไม่มีเศษของน้ำตาลนะ นี่แบบนี้ค่ะ และก็อันนี้นะคะเป็นขวดน้ำเปล่าที่ต่ายได้เตรียมใส่ขวดไว้แล้วนะ แล้วก็ทำการตากแดดแล้วนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำฝนนะคะ ที่เคยได้เก็บไว้ในตุ่มไว้ในโอ่งนะ ต่ายก็นำมากรอกไว้ในขวดค่ะ ใครมีขวดน้ำดื่ม ใครมีขวดน้ำอัดลมก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ ทุกคน และหลังจากนั้นเราก็เติมอาหารนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ส่วนผสมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมลงไปในขวดค่ะ นี่ค่ะ ใช้กรวยนะคะ อันนี้เป็นขวด หกร้อย มิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้เป็น หกร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เราจะเติมไปแค่ครึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะ ทุกคนไม่ต้องเติมเยอะนะคะ บางคนนะคะบอกว่ากลัวไม่แดงเติมไปเยอะๆดีกว่านะ ปรากฏว่ายิ่งเติมเยอะยิ่งไม่แดงค่ะ นะ เราไม่ต้องเติมเยอะค่ะ นี่ อันนี้คือหนึ่งช้อนโต๊ะใช่ไหมคะ เราก็เอาออกนะ นี่ ให้เหลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปแค่นี้ค่ะ ไม่ต้องเยอะเลย ไม่ต้องเยอะเลยนะคะ อันนี้ต้องย้ำเลยนะ ส่วนตัวนี้เป็นขวด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะคะ ก็เกือบเกือบหนึ่งช้อนค่ะ เพราะว่าถ้าขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ย ต่ายจะใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสองห้า เนาะ ก็เกือบเกือบอะค่ะ นะ อ่า นี่ อ่า แล้วดูปริมาณขวดเอานะคะ อย่างขวดนี้ค่ะ เป็นขวดขนาด สามร้อยสี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ เราก็เติมไปนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู น้อยกว่าครึ่งช้อนอีกนะทุกคน อ่า อันนี้คือครึ่งช้อนนะคะ เราก็จะเติมไปแค่ เนี่ย นิดนึง อ่า เนี่ยค่ะ แค่นี้นะคะ นี่ แค่นี้เลยนะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วต่ายก็จะทำการเติมให้ครบทุกขวดเลยนะคะ เหลือขวดนี้ นี่เห็นไหมก่อนเติมแต่ละครั้งก่อนตักนะคะ แต่ก็จะมาตักมาคนนะ คนให้สารละลายเข้ากันให้ดี ติดเปลือกไข่ค่ะ นี่ อ่า หย่อนลงไป อันนี้ขวดหกร้อยนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขวดหกร้อยเหมือนกัน ครึ่งช้อนโต๊ะ จริงๆขั้นตอนการเติมตัว เอ่อ ส่วนผสมตรงนี้นะคะ ตัวอาหารตรงนี้เนี่ย เสร็จเลยค่ะทุกคน เติมแล้วก็เขย่านะคะ หลังจากนั้นตากแดด อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะ นี่อันนี้ขวดเล็กนะคะ แต่เติมไปนิดเดียวพอ นี่แค่นี้พอนะคะ นี่ค่ะ นี่พอแล้ว ไม่ต้องมาก อ่า นี่น่าจะติดเปลือกไข่ เคาะนิดนึง อ่า ลงไปละ เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีหัวเชื้อเป็นของตัวเองนะ ขั้นตอนแค่นี้นะคะ เนี่ยก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ ปิดฝานะคะ เขย่า เขย่า เขย่าให้เข้ากันนะ แล้วก็นำไปตากแดดได้เลยค่ะ รอประมาณหนึ่งเดือนนะ หนึ่งเดือนกว่าๆก็จะเริ่มแดงค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่ใจร้อนนะคะ แล้วก็มีหัวเชื้อนะ ซึ่งหลายๆคนก็ได้ซื้อหัวเชื้อจากต่ายไปนะคะ เนี่ยค่ะเราก็ต้องมาเติมหัวเชื้อค่ะทุกคน พอเราเติมอาหารแล้วเราก็เติมหัวเชื้อลงไปด้วย เพื่อเร่งให้เขาแดงเร็วขึ้นนะ แล้วก็บางคนนะคะ มีคำถามส่งมาเยอะมากเลยว่า การเติมเจ้าหัวเชื้อตัวนี้เนี่ยต้องเติมปริมาณขนาดไหนนะคะ แต่ต้องบอกตรงๆว่ามันไม่มีปริมาณที่แน่นอนค่ะ ใครอยากแดงเร็วนะคะ และอยากให้มั่นใจว่าแดงแน่นอนก็เติมไปเยอะหน่อยนะ แต่สำหรับใครที่แบบว่าเอออยากจะแบบใช้หัวเชื้อที่ไม่ต้องเยอะมาก อยากจะประหยัดหัวเชื้อด้วยนะคะ เราก็กะเอากับช้อนเราได้เลยค่ะ อ่า ต่อไปขอหยิบช้อนนะคะ ขอใช้เป็นช้อนเดิมเลยนะคะ ก่อนที่จะเทนะ ก็เขย่าก่อนทุกครั้งนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขย่าก่อนนี่ ขวดนี้นะคะ เป็นขวดเล็ก ตัวนี้นะ สี่ร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะคะ นี่ค่ะ สี่ร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะ เราใส่ไปช้อนเดียวก็พอค่ะ สำหรับคนที่ต้องการประหยัดหัวเชื้อค่ะ อ่า นี่ ใส่ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาเขย่าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะทุกคน นี่ เราก็จะได้ขวดที่เป็นสีอมชมพูแบบนี้นะคะ อ่อนๆแบบนี้นะ สำหรับคนที่ต้องการประหยัดหัวเชื้อก็เติมไปแค่ช้อนเดียวได้เหมือนกันค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นขวดเล็กเหมือนกันนะคะ ก็ช้อนเดียวเช่นกัน อ่า เดี๋ยวแต่ลืมเขย่านะคะ เขย่าก่อน เขย่าก่อนทุกครั้งนะคะ ดีที่สุดค่ะ เผื่อบางทีเขามีตกตะกอนเนาะ นี่ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนเราเนี่ยก็จะประมาณ เอ่อ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ประมาณนั้นค่ะ เพราะว่าเขาเป็นขวดเล็กเนาะ ขวดน้ำอัดลมขนาด สิบ บาทอะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ในขวดน้ำดื่ม หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ แต่ก็จะเติมไป หนึ่งช้อนครึ่ง หรือบางทีก็ สองช้อนเลยค่ะ อ่า เดี๋ยววันนี้ต่ายก็จะเติมไป สองช้อนค่ะ นี่ แบบนี้นะ ขอเติมไปให้ครบทุกขวดก่อนเลย เดี๋ยวค่อยเขย่าทีเดียวนะ สองช้อนค่ะ เติมปริมาณ สองถึงสาม ช้อนนะคะ โอเคเลยนะ สำหรับขวด หกร้อยมิลลิลิตร ค่ะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากแดงเร็วนะ เติมได้เลย สาม ช้อน นี่ แล้วก็ขวดนี้นะคะ เป็นขวด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะ เนี่ยค่ะ ขวดโค้กขวดนี้ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะคะ ต่ายจะเติมไป สี่ ช้อนค่ะ สอง สาม สี่ ขวดสุดท้ายแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะ ตัวหัวเชื้อของเรานะคะ เติมได้หลายขวดเลยค่ะ นี่ค่ะ หัวเชื้อของต่ายนะ ยังลดไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวให้ดู อ่า ว่าลดไปปริมาณไหนนะคะ วางตรงนี้จะเห็นได้ชัดนะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย ยังลดไปไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้หัวเชื้อแบบประหยัดมากๆนะคะ ทุกคนเนี่ย นำไปหนึ่งขวดเนี่ย สามารถที่จะขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้หลายขวดมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องเขย่าค่ะ ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ขวด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรเนี่ยเติมไป สี่ ช้อน ห้า ช้อน หก ช้อนได้เหมือนกันนะ สำหรับใครที่อยากแดงเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้หัวเชื้อแล้วนะ อ่ะ ตอนนี้ยังไม่เป็นนะคะ ต้องตากแดดก่อนนะทุกคน แต่ว่าเราต้องเขย่าค่ะ เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีนี่ค่ะ ขวด หกร้อย มล เนี่ยก็จะเติมไป สอง ช้อนโต๊ะเท่านั้นเอง สามารถเติม สาม ช้อนได้นะคะ อันนี้นะคะ สาม ช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ แต่ขวดเล็กๆแบบนี้เนี่ย ต่ายก็ทดลองเติมให้ดู หนึ่ง ช้อนนะ อันเมื่อ เมื่อสักครู่ก็บอกไปแล้วนะคะ สำหรับคนที่ประหยัดหัวเชื้อนะ เติมไป หนึ่ง ช้อนได้ค่ะ ถามว่าเราจะเติม สอง ช้อนได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกขวดนะคะ เราก็จะเป็นลักษณะน้ำอมชมพูแบบนี้ค่ะ เราก็นำไปตากแดดนะคะ แล้วก็ทิ้งระยะไว้เวลาประมาณหนึ่งเดือน แล้วในช่วงหนึ่งเดือนนั้นเนี่ย เราก็หมั่นมาเปิดฝาหมั่นมาเขย่าเป็นประจำนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้กันทุกคนอย่างแน่นอนค่ะทุกคนตัวนี้เนี่ยต่ายก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าหนึ่งสัปดาห์ผ่านไป สองสัปดาห์ผ่านไป แล้วก็หนึ่งเดือนผ่านไปจะเป็นยังไงนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนไว้รอติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ลองทำตามกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ